และนี่ก็คือรองเท้ารุ่นพิเศษสำหรับงานวิ่งบางแสน 21 ครับผม สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมยศจาก SNKR TODAY นะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาชมกับรองเท้าวิ่งรุ่นพิเศษ adidas Adizero Adios Pro 4 Bangsaen21 2025 นะครับ เป็นรองเท้าวิ่งแข่งขันมาราธอนรุ่นพิเศษนะครับ ที่ทำออกมาสำหรับงานวิ่งงานนี้โดยเฉพาะนะ เราคงจะเห็นไม่บ่อยนะครับกับงานวิ่งในประเทศไทยที่ร่วมกับแบรนด์กีฬาระดับโลกอย่าง adidas คู่นี้นะครับผมสำหรับรองเท้าคู่นี้นะครับมาในโทนสีฟ้า Arch Blue นะครับเป็นสีฟ้าที่งานบางแสน21เนี่ยใช้ประจำมา 10 กว่าปีแล้วนะแล้วก็เป็นสีฟ้าที่สื่อถึงท้องทะเลของบางแสนด้วยนะครับด้านข้างด้านนอกเนี่ยก็มาพร้อมกับแถบสีเงิน silver metallic นะครับก็เปรียบเหมือนกับชัยชนะแล้วก็เหรียญรางวัลของนักวิ่งนะครับในส่วนของความพิเศษเนี่ยด้านในส้นรองเท้าเนี่ยก็มาพร้อมกับโลโก้บางแสน21นะแล้วแผ่นรองเท้าด้านในนะครับมาพร้อมกับลายกราฟิกรูปลิงนะครับผมที่มีการใช้งานกับบางแสนซีรีส์หลาย ๆ สนามนะครับและอีกข้างหนึ่งเนี่ยก็มาพร้อมกับ route วิ่งบางแสนนะพิเศษเลยทีเดียวนะครับในส่วนของพื้นชั้นกลางเนี่ยก็เป็นโฟม Lightstrike Pro นะที่มีความนุ่มเด้งนะครับแล้วก็น้ำหนักเบาด้วย ส่วนความสูงของพื้นเนี่ยไม่เกิน 40มิลลิเมตรแน่นอนนะครับด้านในก็จะมี Energy Rod นะครับแท่งคาร์บอน Infill อยู่ด้านในช่วยเสริมแรงส่งคืนแล้วก็ความมั่นคงนะครับส่วนพื้นชั้นนอกเนี่ยมาในโทนสีฟ้าที่มีรูปแบบโปร่งแสงนะเป็นดอกยางแบบ Right Traction นะครับผมก็มีการพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงเพื่อการยึดเกาะที่ดีขึ้น แล้วก็มียางคู่ใจอย่าง Continental ที่ปลายเท้าด้วยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบรองเท้ารุ่นพิเศษแบบนี้นะครับผมแล้วก็พลาดการ pre-order สำหรับนักวิ่งบางแสนไปนะครับวันที่ 15 ตุลาคมนี้ก็จะมีการวางจำหน่ายสำหรับบุคคลทั่วไปนะครับผมใครที่อยากได้ก็เตรียมตัวให้พร้อมนะ เพราะว่ามีจำนวนจำกัดครับ